สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับช่วง 2-3 ปีนะครับตั้งแต่ 2023 ถึง 2025 เนี่ยนะครับผมยังดูเห็นถึงกระบวนการ Great Reset นะครับยังไม่สิ้นสุดนะครับยังดำเนินต่อไปช่วงขาลงอยู่นะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของจากบริบทนะเศรษฐกิจการเงินมหภาคโลกนะครับมาสู่โครงสร้างเศรษฐกิจนะการเงินไทยทางรอดจุลภาคอยู่ตรงไหนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในช่วง 2-3 ปีนี้นะผมมองว่ากระบวนการ Great Reset นะครับการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปใหญ่เนี่ยนะยังดำเนินต่อไปและเป็นช่วงขาลงอยู่เนื่องจากว่า มีความสุ่มเสี่ยงนะครับที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยมีโอกาสที่จะถดถอยนะครับนับจากนี้ไปนะจนถึงเข้าประมาณสักต้นปี 2024 นะสภาวะเศรษฐกิจโลกจะถดถอยในขณะที่เงินเฟ้อยังสูงอยู่ซึ่งเราเรียกสภาวะนี้ว่า stagflation นะซึ่งเคยเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับในช่วงประมาณทศวรรษ 1980 นะนั่นก็คือว่า เงินเฟ้อสูง ข้าวของแพงเงินด้อยค่าแล้วเศรษฐกิจถดถอยพูดภาษาง่ายๆก็คือเหมือน กบที่ผมเล่าให้ฟังนะครับที่มัน เรียกว่าอดอยากด้วยแล้วก็อยู่ในน้ำร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีนะแล้วสภาวะนี้ถ้าเกิดขึ้นนะครับในช่วงนับจากนี้ไปจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นทั่วโลกนะก็รวมถึงมาถึงบ้านเราด้วยนะครับสภาวะที่นะเศรษฐกิจถดถอยเค้กหดตัวนะเปรียบเทียบนะครับแล้วก็ข้าวของแพงเงินในกระเป๋าด้อยค่ารวมถึงหายากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยในช่วง 2-3 ปีนี้นะครับคำถามคือไทยเราจะรับมืออย่างไรเมื่อข่าวออกมานะครับว่าขณะนี้เนี่ยการส่งออกของไทย เริ่มไม่ได้เป้านะครับจากที่มองว่าเสมอตัว 0% เนี่ยคาดการณ์กันใหม่แล้วว่าจะติดลบด้วยซ้ำไป หรือจะบอกว่าเครื่องยนต์นะการส่งออกของไทยเริ่มมีปัญหานะครับสะดุดติดขัดแล้วตอนนี้เราว่าคาดหวังนะเรื่องของประเทศจีนซึ่งอันนี้ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะครับล้มละลายนะอย่างเอเวอร์แกรนด์เนี่ยประกาศล้มละลายแล้วก็แปลว่ามาตรการของจีนเนี่ยก็ต้องพยายามควบคุมนะปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศซึ่งคาดว่าเขาจะกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศแล้วเขาก็จะป้องกันนะการที่มีเงินไหลออกนอกประเทศมันการที่ไทยเนี่ยคาดหวังการท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยจึงน่าสนใจว่าจะเป็นไปตามเป้าหรือเปล่าเพราะเห็นตอนนี้นะครับพยายามกระตุ้นการท่องเที่ยวอยู่เลยหวังเงินจากนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับซึ่งเป็นเงินหลัก นะรายได้สำคัญของไทยด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันให้ฟังนะครับ ว่าจากบริบทเศรษฐกิจการเงินมหภาคโลกเนี่ยนะที่จะเกิดสภาวะ stagflation ทั่วโลกรวมถึงปัญหาอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ย นะทำให้จีนอาจจะนะไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์ที่จะฉุดเศรษฐกิจนะโลกให้ฟื้นนะครับ คราวนี้มาดูนะภาวะนี้ที่พูดได้ฟังเนี่ยก็เหมือนเค้กหดตัวนั่นเองนะผลประโยชน์ต่างๆน่าจะหดตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศต้องพยายามรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะคือจะมีการเขาเรียกว่าป้องกันไม่ให้เงินนะไหลออกนอกประเทศตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะไปคาดหวังนะว่าส่งออกปีหน้าจะดีขึ้นนักท่องเที่ยวจะมาเนี่ยอาจจะมองอย่างนั้นอย่างเดียวไม่ได้นะเราต้องมามองปัญหาจริงๆนะครับว่าปัญหา ของเราเนี่ยคืออะไรนะครับ เพราะนั้นชาติต่างๆเนี่ยจะต้องปรับตัวเองให้ได้นะครับโดยเฉพาะโครงสร้างนะทางเศรษฐกิจการเงินเนี่ย เพราะไม่งั้นแล้วนะครับนะมันแก้ไม่ถูกจุดนะเราจะแก้เฉพาะเปลือกนะของปัญหานะเช่นใส่เงินเข้าไปนะเอาเงินฉีดเข้าไปเนี่ยคือการแก้เปลือกของปัญหานะเหมือนกับฉีดสเตียรอยด์นั่นแหละครับนะกระตุ้นนะให้นักกีฬามันโอ้โหโดบยานะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยโครงสร้างมันไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นไทยเราก็เช่นเดียวกันผมเชื่อว่าอีกหลายชาติเลยนะถ้าไม่ปรับเรื่องของโครงสร้างนะทางเศรษฐกิจการเงินจริงจังๆนะแก้ไขปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าชนชั้นกลางชนชั้นล่างจะเดือดร้อนหนัก นะภาวะหนี้สินต่างๆนะครับถึงแม้จะอัดเงินเข้าไปนะมันก็เหมือนกับฉีดสเตียรอยด์เข้าไปเฉยๆนะมันไม่ได้หายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นนะสภาวะบริบทเศรษฐกิจการเงินมหภาคของโลกเช่นนี้นะครับก็มาถึงโครงสร้างนะทางเศรษฐกิจการเงินของไทยนะครับและทางรอดจุลภาคจะอยู่ตรงไหน ที่ผมบอกนะครับถ้ารัฐบาลเพียงแต่แก้เปลือกนะเช่นอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปแจกเงินนะครับหรือว่าเรื่องของอะไรที่มันวูบวาบเนี่ยแต่ไม่ได้แก้ไขที่โครงสร้างความเหลื่อมล้ำโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินการกระจุกตัวเนี่ย ผมเชื่อว่าลำบากนะครับถ้าภาวะที่มันในระยะสั้นอาจจะได้แต่ถ้ามันเป็นเรื้อรังระยะยาวนะต้องผ่าตัด เท่านั้นนะครับนะแก้ปัญหาเรื่องของการทุจริตการคอร์รัปชันนะครับเรื่องปัญหาที่แท้จริงนะของโครงสร้างพลังงานนะครับของราคาเชื้อเพลิงน้ำมันเนี่ย นะซึ่งถ้าปีหน้านะมันพุ่งสูงขึ้นเงินเฟ้อสูงขึ้นนะสภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยถดถอยหดตัวเค้กหดตัวเนี่ย แล้วเราจะแข่งขันอย่างไรนะในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพลังงานน้ำมันต่างๆที่พุ่งสูงขึ้น นะเรื่องของพลังงานไฟฟ้าซึ่งเป็นต้นทุนของการผลิตต่างๆนะการให้บริการต่างๆเนี่ยจะรับมืออย่างไรนะเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอย่างเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงนะปราบเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะอะไรต่างๆนะครับนะให้มันหายไปนะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพจริงๆเนี่ย มันเป็นเสมือนกับการ ที่เรียกว่าล้างท่อฮะ ถ้าเราล้างท่อจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่เอาเหล็กเข้าไปนะแล้วไปกระทุ้งกระทุ้งนะให้น้ำมันไหลนะน้ำก็ไหลออกไปนะพอหายไปก็ถือว่าจบละมันต้องล้างใหญ่ล้างท่อต้องเอาคนลงไปกวาดเศษขยะเศษอะไรที่ขวางท่อให้มันออกมาให้มันไหลกระทุ้งมันให้ไหลเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินครั้งใหญ่เนี่ยสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเรื่องของพลังงานนะเรื่องของเชื้อเพลิงเรื่องของค่าไฟฟ้าต่างๆนะครับ จึงจะเป็นการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินนะครับอย่างถูกต้องจีรังและยั่งยืนนั่นเองนะครับไม่ใช่เป็นการลูบหน้าปะจมูกนะครับทำแค่ผ่านๆไปเท่านั้นเองนะครับและท่านใดนะครับต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับในการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นะครับทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับเพื่อประโยชน์แก่สังคมก็สามารถร่วมได้นะครับตามบัญชีนี้นะครับและต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ